ไม่ได้น้ำอีกอ่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะอร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังบาดเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ อร่อยนะ
นะถึงเวลาอาบน้ำพอดีเลย แล้วพี่ก็บอกมา หนูอยากเอามาไง
ไอ้ขอยืนกินข้าวนั่งลงเนี่ยพอง ลาบไก่ลาบไก่ ลาบไก่พี่น้อง
คำสุดท้ายแล้ว
อืม ลาบ
แค่อ้ายขายกันดัน
คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายหนูกินข้าวก่อนคนละอิ่มพี่น้องจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ อร่อยนะ
นะถึงเวลาอาบน้ำพอดีเลย แล้วพี่ก็บอกมา หนูอยากเอามาไง
แต่ว่าอายขอสีอิ่มมาละยังแต่ยายหนู นี่ผักตูมผักตูมฝรั่ง ลาบไก่ ลาบไก่บ้านพี่น้องลอง เหยาะซอสสุกๆมันๆ พี่น้องจ้า โชคโชคมันพี่น้อง อ้าว
พอเสียบเพื่อเอาบ่ดิ
ไก่ลาบไก่พี่น้องลาบไก่บ้านเด้อ
เอาว่าว่า
ลาบไก่บ้านแซ่บๆเอ้ยพี่น้องกินข้าวเนี่ยอ้าย
มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบไก่ ลาบไก่ลาบไก่สุกๆมันๆ พี่น้องจ้า โชคโชคมัน
ไม่ได้น้ำอีกอ่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะอร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังบาดเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ มะเขือพวง ม่อนเขากินหมดแล้วพี่น้อง
ไปก็บอกมา
ตามคือ ใบมะกอก ใบผักจูมฝรั่งเนี่ย เก็บไว้ต้องแข็งหัวนี่ล่ะพี่น้องสุกๆมันๆ พี่น้องจ้า โชคโชคมัน
คือแซ่บสุด
พี่ตัวนี่
มาพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องพี่น้องอย่าเว้าแห้ง <laughs> มากินข้าวพี่น้อง เบิ่ง ไก่ลาบไก่พี่น้องลาบไก่บ้านเด้อ
เอาว่าว่า
ลาบไก่บ้านแซ่บๆเอ้ยพี่น้องกินข้าวเนี่ยอ้าย มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบไก่
มาพี่น้อง
ลาบไก่ลาบไก่ทอดน้อยๆลงจักหน่อยๆเด้อพี่น้องลองเบิ่ง ใส่มันนะพี่น้อง อ้าว
พอเสียบเพื่อเอาบ่ดิ
ค่อยจะไปเลี้ยงควาย ไปเลี้ยง
เพื่อต่อมาให้ยายหนูก่อน
ควายควายควายแล้วเป็นไง
หมานล่ำล่ำรวยๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ลาบไก่ลาบไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ล้างแล้วมือพี่น้อง อ้าว
พ่อเสียเพื่อเอาไป
ไอ้ายขอยืนกินข้าวนั่งลงเนี่ยพอง ลาบไก่ลาบไก่ ลาบไก่พี่น้อง
ทางผู้ไทยเดียว
อืม ลาบ
ที่เฮ็ดเสร็จ
มาพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องพี่น้องอย่าเว้าแห้ง <laughs> มากินข้าวพี่น้อง เบิ่ง
เจ้าเฮ็ดข้าวต้มขนมอยู่บ้านเฮ็ดข้าวปุ้น
มาทานกับยายหนูนะคะ เพื่อน เมื่อนี่กับวันที่หนึ่งเนาะ ให้สุกๆวันหมานเด้อพี่น้อง ให้มากินข้าวกับยายหนูให้สุกๆมันมันๆพี่น้องจ๋า โชคโชคมันสุกๆมันมันๆพี่น้องจ๋า โชคโชคมันมันล่ำล่ำรวยๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ลาบไก่ลาบไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ล้างแล้วมือ ตามคือ ใบมะกอก ใบผักจูมฝรั่งเนี่ย เก็บไว้ต้องแข็งหัวนี่นะพี่น้องหมานล่ำล่ำรวยๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ลาบไก่ลาบไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ล้างแล้วมือไก่ลาบไก่พี่น้องลาบไก่บ้านเด้อ
เอาว่าว่า
ลาบไก่บ้านแซ่บๆเอ้ยพี่น้องกินข้าวเนี่ยอ้าย
มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบไก่ ลาบไก่ลาบไก่เอาด้วย ใส่ใจด้วยนะคะ อร่อยอร่อยกับข้าวจานเดียวมิตรลาบไก่มือนี่พี่น้อง ลาบไก่
อะไรนะอีกอ่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะอร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังบ้านเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ ไก่ลาบไก่พี่น้องลาบไก่บ้านเด้อ
เอาว่าว่า
ลาบไก่บ้านแซ่บๆเอ้ยพี่น้องกินข้าวเนี่ยอ้าย
มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบไก่ ลาบไก่ลาบไก่
ที่เฮ็ดเสร็จ
มาพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องพี่น้องอย่าเว้าแห้ง <laughs> มากินข้าวพี่น้อง เบิ่งสุกๆมันๆพี่น้องจ๋า โชคโชคมัน อืม
ไอ้ควายกันดันก็บู
คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายหนูกินข้าวก่อนพ่อละอิ่มพี่น้องจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
ให้น้ำอีกค่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะอร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังบ้านเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ
ให้น้ำอีกค่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะอร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังบ้านเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ มะเขือพวง ม่อนเขากินหมดแล้วพี่น้อง
ไปคือบอกมา
ใบมะกอกก็มีนะคะใบมะกอก ใบมะกอกค่ะใบมะกอกหอยอายหอยเด็ดไปแล้วพี่น้องจ้า
พี่น้องนอนขึ้นสั้นสั้นเย็นน้องนอนขึ้นแล้วอีก
มา
ให้น้ำอีกค่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะอร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังบ้านเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะพี่น้อง แซ่บ ไก่ลาบไก่พี่น้องลาบไก่บ้านเด้อ ลาบไก่บ้านแซ่บๆเอ้ยพี่น้องกินข้าวเนี่ยอ้าย มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบไก่ ลาบไก่ลาบไก่
คือเผ็ดเลย
มาพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องพี่น้องอย่าเว้าแห้ง <laughs> มากินข้าวพี่น้อง เบิ่งข้าวด้วย ใส่ใจด้วยนะคะ อร่อยอร่อยกับข้าวจานเดียวมีแต่ลาบไก่มื้อนี้พี่น้อง ลาบไก่ สุกๆมันๆ พี่น้องจ๋า โชคโชคมัน บ๊ายบาย มะเขือพวง ม่อนเขากินหมดแล้วพี่น้อง
ไปคือบอกมา
อ่าบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบาย
ค่อยจะไปเลี้ยงควาย ไปเลี้ยง
เดี๋ยวต่อมาให้ยายหนูก่อน
ควายควายควายแล้วเป็นไง
ไอ้ขอยืนกินข้าวนั่งลงเนี่ยพอง ลาบไก่ลาบไก่ ลาบไก่พี่น้อง
กูถ่ายเดี๋ยว
ลาบใบมะกอกก็มีนะคะใบมะกอก ใบมะกอกค่ะใบมะกอกหอยอายหอยเด็ดไปแล้วพี่น้องจ๋า
พี่น้องนอนขึ้นสั้นสั้นเย็นน้องนอนขึ้นแล้วอีก
มาสุกๆมันๆพี่น้องจ๋า โชคโชคมันสุกๆมันมัน พี่น้องจ๋า โชคโชคมัน
ไอ้ควายกันดันก็บู
คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายหนูกินข้าวก่อนพ่อละอิ่มพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
คือเผ็ดเลย
มาพี่น้องมาพี่น้องพี่น้องพี่น้องอย่าเว้าแห้ง <laughs> มากินข้าวพี่น้อง เบิ่ง มะเขือพวง ม่อนเขากินหมดแล้วพี่น้อง
ไปคือบอกมา
พี่น้อง อ้าว
พอเสียเพื่อเอาไป แค่น้ำอีกค่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะ อร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังไงบาดเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ น้อยๆลงจักน้อยๆเด้อพี่น้องลองเบิง ใส่มะนาว
แค่น้ำอีกค่ะ ข้างนี้
อืม อร่อยนะ อร่อยนะ
เจ้าเฮ็ดยังไงบาดเนาะ
อาหารจานเดียวนะคะ แต่ว่าอายขอยสิอิ่มแล้วล่ะยังแต่ยายหนู นี่ผักตูมผักตูมฝรั่ง ลาบไก่ ลาบไก่บ้านพี่น้องลอง เหยาะซอส
เอ้ไอ้ควายกันดัน
คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายหนูกินข้าวก่อนคนละอิ่มพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ มะเขือพวง ม่วนเขากินหมดแล้วพี่น้อง
ไปก็บอกมา
เอ้ไอ้ควายกัน